เดี๋ยวมาครบหรือยัง เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไหน
เดี๋ยวรอพร้อมๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวขอไม้หนึ่งนะครับไม้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอรอให้
จะเอาเส้นนี้
อ้าวได้ได้
ว่าฟันสะดวกดี
เข้าด้วยค่ะ
อ่า
เอาแม่เอาด้ามลงมา
ปัดอันไหนก็ได้แม่
เอาเส้นเดียวเส้นเดียวนะพี่
เอาเส้นนี้นะ
เอานั้นนะเอาเต็มที่
เอาตรงนี้เลยเอาเอาเอาตรงนี้แล้วกันอันนี้ สอง สามเออตัดแล้วนะ
เอาไม้ตัดอ่ะเดี๋ยวให้นายอำเภอก่อน
ได้เลยนะ ตัดแล้ว
นิ้วนะผม ไว้นะ เดี๋ยวเราปิดเราปิดท้ายก็ได้ครับ